ฝ่ายเสนีเป็นฝ่ายพระพรหม พระบรมมหาราชเพื่อเขากราบบอลลงมามีคาถาอุปคุตนั่ง มีคาถายอดพระธรรมครบถ้วนพระอินทร์หลวงทรงรวมมหาทรงลงมาให้ลูก ไหว้ผูกก็ขวนว่าสมควรผูกไว้ให้เป็นเมนโลกาขวนเขามาผูกถือคอผูกก็นอคุ้มเฮือนให้เกี่ยวใช้ปั้นเลื่อนแล้วมีเมฆให้เป็นเอกในเมืองคนยาจากจนยึดยากนั่งเจ้าป่ามีคนถามผิวพระงามพุทธทองสีใสทองดังท้องท่านั่งไปมาอยากอินอาทั่วเลยนะทางพญาต่างสารครับทั้งบริวารพ่อมือไทยรวมยืนคนทั้งหลายมีหญิงข้าซึ่งเป็นขามีสางมาโตงามมีคนหามแหนแห่ให้เจอรี่โคโคเมทั้งหลายมีของหายเป็นบาทมีโลหะนุ่งงองมีหน้าน้องและหน้าหวยมีคนช่วยตั้งงานอัตุนางฟังพระมุมาและนางวิสาขทุกเกิดแสงประเสริฐและน้องพุทธดีมีขันติดังประเทศมีไว้ ให้เจ้าใหญ่นางพระอิศวรอยู่เขากระลาดน้ำองค์อาดังพระหน้าลาดบุญไปทอคือเงินนอสีดามีปัญญาดังสีป่าไทยฉลาดดังสีตานนชัยคิดอันใดให้เจริญเข้ามาคำปรารถนา มะอะอุอุอะมะนาชาลิติสา ธุ